สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ของคุณครูแม่เหมียวทักทายวันเสาร์นะคะ อากาศเย็นสบายอยู่ทางสกลนครนะคะ ทางภูพานกับสีลมพัดวีวีคือกันล่ะเนาะค่ะเนาะอากาศเย็นสบายให้กำลังใจทางพ่อปอทางคุณปู่คุณย่านะคะ ที่กำลังปลุกกำลังสร้างบ้านใหม่นะคะมันสิ่งสำคัญเลยคือปลวกนี่แหละนะคะ มาทำลาย <laughs> เฮือนของคุณครูนี่คือต้องจ้างเขาเจ้าฉีดปลวกปีละ สามพันห้านะคะ สามพันห้า เฮ็ดมาได้ประมาณจักปีละสิบยี่สิบปีเลยค่ะจ่ายทุกปีทุกปีเพราะว่าหยังเพราะว่าเครื่องเครื่องบ้านมันเป็นบ้านใหม่แม่นบ่ล่ะข้างล่างมันเป็นปูนมันก็ไต่อุ้ยนะคะก็ทำลายกำลังขึ้นคุณครูก็เลยเห็นก่อนนะคะก็ให้กำลังใจทางพ่อปอกันแล้วกันนะคะเอาเห็นอ่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี น้องมานะไปอยู่ในเต็นท์โอ้ยจนเต็นท์น้อยพุ่นเด้ออุ่นหนาฝาครั่งนะคุณแม่ อ่า ตะเอ่อคุณแม่แม่ตุกเนาะแม่จอยอุ้ยแม่ยังหลายๆคนนะคะแม่ตรีบอกค่ะเห็นเห็นเห็นหลายๆคนนะคะโอ้ยดีใจอบอุ่นหมู่บ้านก็ไปทักทายในไลฟ์สดของน้องมานะอยู่นะคะมาให้กำลังใจแล้วก็สวัสดีทักทายแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกคนน่ารักอีหลีเด้เห็นตัวจริงตอนที่ไปบ้าน มานะมือวัน ขึ้นบ้านใหม่ได้ทักทายนะคะฮักแพงทุกคนทุกท่านนะคะเห็นความเป็นกันเองแล้วก็อยู่กันแบบมีความสุขเมื่อน้องลงไปทางกรุงเทพมันกับโอ้ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะที่ทางบ้านฮักบ้านพลังรักของเพิ่นไปให้กำลังใจนะคะคือภาพประทับใจเห็นความอบอุ่นที่พ่อแม่ศิลปินของเพิ่นเนาะพ่อแม่ เอฟ ซี ของศิลปินที่เฮาฮักเฮาแพงไปหากันด้วยความฮักความแพงอบอุ่นหนาฝาครั่งกินข้าวกินน้ำแซวสะแตกซัวๆ <laughs> นะคะนี่ก็คือภาพสวยงามที่เราเห็นนะคะทั้งไลฟ์สดก็หยอกกันไปหยอกกันมานะคะทางอยู่ในเต็นท์ก็มาโอ้ยมาสวัสดีแบบนางสาวไทยวาซานนะคะ ก็เป็นภาพน่ารักภาพประทับใจมีโอกาสจังใดก็สิได้พ้อกันเห็นกันนะคะมวลๆเพราะว่ามื้อนั้นเราไปงานเนี่ยคุณครูก็นะคะมันก็มีหลายๆอย่างนะคะคุยกันเล่นกันไปกินตับบักหุ่งหมกหอยกินข้าวกินน้ำนำกันนะคะโอ้ยนะคะทางแม่บางคนเพิ่นก็ไปเฮ็ด อ่าเฮ็ดครัวเฮ็ดอาหารโอ้นะคะงานสำเร็จเสร็จสมบูรณ์ได้ก็โดยพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ในส่วนหนึ่งนะคะกับทางทีมงานของทางบ้านเพิ่นภาพประทับใจต่างๆมันก็ตึงตาตึงใจเฮานะคะว่า เป็น เอฟ ซี ของน้องก็ มีความสุขอบอุ่นไปนำกันนะคะ นี่ล่ะคือความตั้งอกตั้งใจของพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี อยากให้ศิลปินที่เฮาฮักเฮาแพงนี่เพิ่นได้เติบโตอย่างมีความสุขมีความเป็นกันเองมีโอกาสเฮาก็เฮ็ดมีตติ้งก็ได้ตัวเฮ็ดมีตติ้งจัดงานอยู่ทางสกลนครก็ได้เด้อคุณครู เป็นธุระเป็นพระเป็นธุระจัดแหล่งสถานที่มากับพ่อพ่อแม่ก็ลงมานะคะ <laughs> แล้วทางบ้านสวนสวรรค์มันก็มีมีหยังก็มีมีรีสอร์ทมีที่พักให้จัดสามารถจัดงานตรงนั้นได้นะคะมีเฮ็ดมีตติ้งก็ได้กินข้าวกินน้ำนะคะอันนี้ก็เคยเป็นโปรเจกต์ของคุณครูที่เคยคิดไว้นะคะถ้ามีโอกาสจังไดเฮาก็จังเฮ็ดกิจกรรมนั้นเนาะแบบว่าเออพักแรมกินข้าวกินน้ำแล้วก็ อ่าก็สิเฮ็ดคาราโอเกะก็ได้ฮ้องเพลงร่วมกันม่วนๆนะคะเดี๋ยวมื้อใดจั่งใดก็ดังทางแม่ตุ๊กทางทีมงานเพิ่นไปคิดโปรเจกต์มาแล้วก็ลองประสานกันเบิ่งอ่าเตรียมงานกันเบิ่งบ่ยากเอาหงอาหารหาอยู่ในร้านค้าจ้างเขาเจ้าเฮ็ดให้ที่พักที่นอนก็มีในรีสอร์ทเพิ่นอยู่แล้วอยู่ในที่พักเพิ่นในเพิ่นพยุงบ่หรือใกล้ๆเคียงนะคะแม่ๆเพิ่นก็สิรู้จักเพราะเพิ่นเคยพักเคยนอนนะคะก็ลองเบิ่งเนาะเพราะว่าเห็นพ่อๆแม่ เอฟ ซี น่ารักน่ารักนะคะรู้จักกันหลายคนเนี่ยก็โอ้นะคะบรรยากาศตรงนี้ก็จะมีนักสู้ภูพานเฮาก็จั่งใดจั่งใดก็คือดังๆปังๆนะคะเห็นความสุขที่อ่าพ่อๆแม่ๆให้แต่ละมื้อแต่ละมื้อแต่ละเว็นแต่ละวัน <laughs> ก็ถือว่าเป็นภาพแห่งความประทับใจทุกคนก็ให้กำลังใจน้องบ่ได้ขาดสายนะคะโปรเจกต์ดีๆกิจกรรมดีๆมีร่วมกันก็ดีใจนะในความสุขที่พ่อๆแม่ไปเยี่ยมไปยามบักหลาเห็นรอยยิ้มเห็นเสียงหัวเราะมีผู้หูดซิบเสือให้ <laughs> มันขับแหน่บ่กินข้าวหลายบ่หรือจั่งใดนะคะเอ้าทักทายให้กำลังใจนักสู้ภูพานของเฮานะคะฟังยามใดเพลงนี้ก็ยังม่วนคือเก่าเป็นภาพแห่งความประทับใจเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
นักสู้ผู้ผ่านจากบ้านจากเรือนมาไกล ตั้งปณิธานเอาไว้ ในใจอยากเป็นหมอลำรูปผมไม่หล่อเนื้อตัวทั้งแหล่ ทั้งดำยังมีเสียงพอช่วยคำเป็นใบเบิกทางสร้างฝัน ไหว้ปู่ผู้พานลูกหลานสิมาขอพร กราบปู่กราบย่าขออ้อนแม่พ่อพี่น้องทางบ้าน บักลาไปเด้อไปเป็นหมอลำอย่างที่ต้องการ ได้ดีสิมาสร้างบ้านบ่ลืมผู้ผ่าน สกล โอดเอาเด้อลา คำเว้าคำจายามมิน แม้นเพียงได้ยินคำบุรีนี้อย่าไปสน สร้างเงินสร้างงานย้อนเฮาหมอลำคนจน เอาให้ชนะใจคน ด้วยผลงานด้านศิลปิน ผมมานะชัยหมอลำน้องใหม่คนนี้ ฝากไว้ในใจ เอฟ ซี คนดีสาวน้อยเพชรบ้านแพง หักผมสักหน่อย หักผมสักนิดอย่าคิดเปลี่ยนแปลงกราบแฟนทุกหนทุกแห่งด้วยความหักแพงผู้บ่าวผู้พาน อดเอาเด้อลา คำเว้าคำจายามมิน แม้นเพียงได้ยินคำบุรีนี้อย่าไปสน สร้างเงินสร้างงานย้อนเฮาหมอลำคนจน เอาให้ชนะใจคนด้วยผลงานด้านศิลปิน ผมมานะชัยหมอลำน้องใหม่คนนี้ ฝากไว้ในใจ เอฟ ซี คนดีสาวน้อยเพชรบ้านแพง หักผมสักหน่อยหักผมสักนิดอย่าคิดเปลี่ยนแปลงกราบแฟนทุกหนทุกแห่งด้วยความหักแพงผู้บ่าวผู้พาน